สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเมษลัคนาเมษแล้วก็ราศีเมษนะคะ เราไปดูกันว่า สอง สัปดาห์นี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายกันแม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบความหอมเป็นพิเศษ ช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมที่มีคุณภาพมากๆนะคะ อ่าระดับพรีเมียมเลยนะ ในราคาที่คุณจับต้องได้ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษ หรือกลิ่นมะลิ ชาขาวไม้กฤษณานะคะ ซึ่งเป็นความหอมที่ละมุนแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็ยังมีกลิ่น counter brand ที่คุณ แม่หมอมั่นใจนะคะ ว่าต้องเป็นกลิ่นที่คุณตามหามานานแน่นอนนะคะ ทำให้คุณรู้สึกหอมสดชื่น กลิ่นกายสะอาด รายละเอียดแม่หมอจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ท้ายคลิปเราจะมาคุยเรื่องน้ำหอมกัน แล้วก็รายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ อ่า ไปดูกันนะคะ ชาวเมษสองสัปดาห์นี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนค่ะ High Priestess เอ่อ รู้สึกว่าใครที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะคะ สองสัปดาห์นี้คุณน่าจะได้ใช้นะ ใครที่อยาก เอ่อ ใครที่กำลังเรียน อ่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของการทำนาย การเป็นหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองสัปดาห์นี้น่าจะได้เริ่มต้นนะ ในการ ในการทำนายทายทักของคุณได้แล้วนะ อาจจะต้องเริ่มนะคะ รับดูดวงดูดวงอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วนะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ และใครที่กำลังมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับในเรื่องของการ เอ่อ อยากจะเปิดร้านนะคะ อ่า ร้าน ทำชุดวิวาอะไรอย่างเงี้ยได้นะ แต่ของคุณจะไม่เหมือนใครนะ จะเป็นชุดวิวาที่มีไอเดียสร้างสรรค์ที่แตกต่างออกไป หรือใครที่อยากจะทำเกี่ยวกับธุรกิจน้ำหอม เสื้อผ้า ร้านเสริมสวย ความสวยความงามกระเป๋ารองเท้า ที่คุณเล็งมาแล้ว เอ่อ ใช้ไอเดียอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนคนอื่น แปลกใหม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็น ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ลงมือโพสต์ อ่า หรือว่ายิงแอดโฆษณาของคุณได้ เป็นฤกษ์งามยามดีของคุณจริงๆ หรือถ้าใครที่ อ่ะ มีพรสวรรค์ในเรื่องของการ การเขียนเนาะ เป็นนักเขียน เขียนนิยาย เขียนซีรีส์ เขียนอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ เรื่องราวอะไรก็แต่ก็ถือว่าช่วงสองสัปดาห์นี้ คุณก็ควรที่จะปรากฏผลงานของคุณออกมาในสื่อโซเชียลได้แล้วนะ ไพ่ใบเดียวนี่คือความหมายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรือตอนนี้ใครที่กำลังคิดว่า เฮ้ย อยากจะไปเสริมความงาม หรือเสริมความหล่อ ไปเติมนี่นิดเติมนี่หน่อยนะคะ ไปศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ หรือใครกำลังคิดที่อยากจะ อ่า เอ๊ะ ฉันมีพรสวรรค์เหมาะกับอะไรเนาะ อยากจะไปเรียนหมอนะคะ ทางด้านศัลยกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็สามารถที่จะทำได้ มันบ่งบอกในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์พรสวรรค์ อ่า ความเป็นอาร์ตในตัวของคุณนั่นเองค่ะ สองสัปดาห์นี้แสดงออกมาได้อย่างเต็มที่เลย ไพ่ครูบาอาจารย์ก็ออกมานะ ไพ่พระฤาษี อืม ใครมีปัญหาติดขัดอะไร คุณจะได้รับแสงสว่าง เป็นไกด์ไลน์นำทางจากครูบาอาจารย์มาบอกแนวทางให้กับคุณ หรือบางทีตัวของคุณเองเนี่ยอ่ะประสบความสำเร็จเรียนจบมาแล้วอ่ะใครที่เรียนหมอมา หมอจับกระดูก หมอจับเส้นนะคะ หมอทางด้านเกี่ยวกับแผนโบราณ หรือใครที่กำลังเรียนจบที่จะเป็นด็อกเตอร์ว่าที่ด็อกเตอร์นะคะ ได้เลยนะไพ่ใบนี้ได้ได้หมดเลยนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์นักทดลองอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็มองว่าสองสัปดาห์นี้คุณจะประสบความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องที่คุณที่คุณกำลังตั้งอกตั้งใจอยู่ในตอนนี้ คุณจะได้จบมาเป็นครูบาอาจารย์ใครกำลังเรียนด็อกเตอร์ที่จะมามาเรียนการเรียนการสอนอะไรตรงนี้ก็ถือว่าหน้าที่การงานคุณก็ประสบความสำเร็จ ได้ดีมากๆเลย ใครที่เป็นหมอดูต้องบอกเลยนะคะว่าองค์ความรู้ของคุณนั้น สามารถที่จะเอานำออกมาใช้ได้แล้วนะคะ ชาวเมษ แล้วคุณก็ได้ไพ่สองเหรียญ ชีวิตของคุณจะเกิดการเริ่มต้นในเรื่องของการขับเคลื่อน นะคะไปข้างหน้าได้แล้ว มันเหมือนกับการหมุนนะต้องหมุนได้แล้วอะสมมติว่าเรียนจบอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะตอนนี้นะคะ ก็จะต้อง ไปต่อกับชีวิตได้แล้ว ไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้แล้ว สมมติว่าอะคุณเรียนจบแล้วคุณก็ต้องเริ่มทำงาน คุณก็ต้องเหมือนกับเป็นการแบบลองตลาดอะใช่ไหมเออว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เอ้ยลงมือเรียนหนักมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วใช้เวลาเรียนมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย ลองดูซิว่า อ่ะ ชิมลางดูหน่อยซิมันต้องขับเคลื่อนได้แล้วนะคะ มันต้องดึงดูดการเงินการทองดึงดูดชีวิตให้หมุนไปข้างหน้าได้แล้ว เขาเรียกว่าถึงเวลาที่ล้อจะต้องหมุนประมาณนี้ในสองสัปดาห์นี้นะ ไพ่แห่งแม่เนี่ยเคร่งเครียดนะ เคร่งเครียด กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมานานแล้ว หยุดเพื่อที่จะเรียนรู้ หยุดที่จะ พัฒนาตัวเอง หยุดที่จะทำอะไรที่ให้ตัวเองเนี่ยมีความพร้อมมานานแล้วนะคะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นในสองสัปดาห์นี้เป็นสองสัปดาห์ที่คุณจะต้องล้อหมุนได้แล้วนะ หยุดอยู่กับที่นานๆก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้สึก ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไร มีแต่ความคิด มีแต่ไอเดีย คิดแต่ฉันอยากจะทำนั่น ฉันอยากจะทำนี่ ฉันจะต้องลงมือทำแบบนั้นแบบนี้ มันมีแต่ความคิดแต่ไม่มีการขยับเขยื้อน ก็ไม่เกิดผลลัพธ์นะ สองสัปดาห์นี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีให้กับเพื่อนๆชาวเมษด้วย เห็นไหม เด็กถือไม้เท้า เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ได้แล้ว เริ่มต้นทำจริงๆจังๆได้ลงมือทำได้แล้ว คือบางทีเนี่ยสมมุตินะว่าเอาคุณ เรียนจบมาทาง อ่ะสมมติว่าคุณเป็นหมอดูก็แล้วกันนี่ไม่หมอสมมุตินะคุณจะอ่าคุณอาจจะอะไรก็ได้นะที่แม่หมอกล่าวออกไปทั้งหมดเนี่ยคุณจะเป็นครูบาอาจารย์ระดับสูงหรือใดๆก็แล้วแต่บางทีคุณเชื่อไหมว่าการเริ่มต้นทำอะไรครั้งแรกเนี่ยมันตื่นเต้นนะเราเหมือนกับอ่ามันก็เกิดความไม่มั่นใจนี่เป็นครั้งแรกของเราเราจะความรู้สึกเหมือนเด็กอะเออประมาณนี้เลยแต่คุณต้องมีวันแรกทุกคนมีวันแรกเสมอแล้วสองสัปดาห์นี้วันไหนก็แล้วแต่นะคะจะต้องเป็นวันแรกที่คุณจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณเนี่ยคุณคิดมาคุณวางแผนมาไอเดียของคุณมันจะต้องเป็นรูปธรรมได้แล้วนะคะเพื่อนๆชาวเมษอ่าจริงๆอย่ามัวแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้นะคะถึงเวลาต้องลงมือทำแล้วล่ะล้อหมุนล้อหมุนนะคะล้อหมุนได้ละอ่ะโอเคไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกสองเอ่อ The Lover นะคะแล้วก็จะมีไพ่เด็กถือเหรียญอืมอ่ะขอดูหกดาบอัศวินถือถ้วยนะคะแล้วก็จะมีสิบเหรียญคุณเห็นไหมว่าไม่ได้มีไพ่ดาบของอุปสรรคแล้วก็ปัญหาใดๆเลยนะโอเคอาจจะมีหกดาบขึ้นมาใบหนึ่งแต่หกดาบใบนี้บ่งบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะลอยผ่านเลื่อนผ่านในสิ่งที่คุณเพียรพยายามมาแล้วก็คุณกำลังจะขึ้นฝั่งละคุณกำลังจะได้ทำในสิ่งที่คุณฝันนะอย่างเป็นรูปธรรมและลงมือทำได้เลยนะใครที่เป็นโสดคุณมีเกณฑ์ได้เจอความรักนะคะจะมีความรักได้เจอคนรักหรือได้เจอคนที่แบบเฮ้ยมาในสายงานเดียวกับคุณได้เจอหุ้นส่วนชีวิตได้เจอ partner ที่เข้าใจกันมีหัวใจรักในสิ่งเดียวกันแล้วก็เกิดมีเขาเรียกว่าแรงพลังนะคะในการที่จะทำอะไรร่วมกันมีความหวังมีความฝันเหมือนกับชีวิตเนี่ยมันก็จะโรแมนติกด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวเมษที่เป็นโสดนะคะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยการทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันก็รู้สึกถึงความไม่มั่นใจถ้าคุณได้ partner หรือคุณได้คนที่รู้ใจเข้ามาสนับสนุนในชีวิตของคุณใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปด้วยดีแล้วก็มีความสุขไม่รู้สึกโดดเดี่ยวคือบางคนโสดมานานนะไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าอยากจะตั้งใจเรียนให้จบทางด้านนี้ใช่ไหมสุดท้ายเราก็จะมาเจอคนที่ชอบคนที่รักในสิ่งเดียวกันแต่ใครที่มีคู่รักอยู่แล้วนะมีความรักอยู่แล้วเนี่ยก็เชื่อว่าคู่รักของคุณเนี่ยนะคะจะสนับสนุนให้คุณเนี่ยได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการทำในสิ่งที่คุณรักเขาก็จะรักในสิ่งที่คุณเป็นรักในสิ่งที่คุณทำก็จะเป็นการสนับสนุนกันนะคะไปในทิศทางที่ดีคุณจะได้เห็นโอกาสใหม่ๆคุณอาจจะได้เห็นเงินก้อนแรกที่คุณได้ทำงานหรือเอ่อ ที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องลงมือทำเนี่ยคุณจะมีกำลังใจนะพวกคุณจะได้เห็นเงินก้อนแรกที่หุยมันทำได้จริงๆเราทำมันสำเร็จแล้วมันมีเงินเข้ามาแล้วมันมีความสำเร็จเข้ามานะคะตอนนี้คุณกำลังจะบินไปถึง ฝั่งฝันของคุณแล้วนะหกดาบเนี่ยความอดทนความพยายามการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยมันผ่านมาหมดแล้วถึงเวลาที่คุณได้ขึ้นฝั่งแล้วนะอันนี้ไพ่ใบนี้เหมือนต่อจากใบนี้เลยนะตอนนี้เหมือนอยู่ในคลื่นกระแสน้ำใช่ไหมเหมือนกับเอ้ยพายเรือเหมือนกับกำลังที่จะบิน ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเฮ้ยถึงฝั่งแล้วพอมาถึงฝั่งปุ๊บเนี่ยสิ่งที่รอคุณอยู่เนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์คือลูกค้าหรือ ตลาดที่ ต้องการหรือรองรับ ในอาชีพของคุณในการงานของคุณในไอเดียของคุณอะใช่ไหมสมมติคุณเอ้ยคุณอ่ะเปิดร้านขายชุดวิวาใช่ไหมทำชุดวิวาใช่ไหมเออประมาณนี้แล้วคุณก็มีไอเดียมีอะไรต่างๆที่เอ้ยเอ่อเข้าไปเฮ้ยไม่เหมือนร้านอื่นปรากฏว่าพอคุณได้ลองตลาดคุณได้เปิดอ่ะเปิดชื่อร้านของคุณ เอ่อแล้วก็ยิงแอดโฆษณาเข้าไปเป็นที่รู้จักกันสุดท้ายแล้วนั่นคือไอเดียของคุณเนี่ยเป็นที่อ่าเป็นที่ต้องการของตลาด แล้วยังไงต่อคะ เงินทองหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทาง แค่ยิงแอดโฆษณาแล้วก็คือเดี๋ยวนี้โลกนะคะมันคือโลกโซเชียลใช่ไหม มันไม่ได้แบบว่าแค่เปิดหน้าร้านคนเดินผ่านไปผ่านมานะหรือบางทีอ่ะคุณเปิดหน้าร้านปุ๊บเขาอาจจะเห็นชุดของคุณเนี่ยโอ้โหวางอยู่ ใส่เอ่อโชว์อยู่เนี่ยเฮ้ยร้านนี้ไอเดียดีอ่ะอาจจะมีคนที่แบบว่าอ่ะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงโซเชียลแล้วแล้วก็อาจจะพูดถึงว่าร้านคุณไม่เหมือนใครมันก็ต่อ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 ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็จะมันก็จะเป็นในเรื่องของการดึงดูดเงินดึงดูดทองด้วยนะสิบเหรียญเนี่ยมาทุกที่ทุกทางอันนี้เหมือนแม่หมอยกตัวอย่างนะแต่ในอาชีพของคุณเนี่ยอะไรก็ได้มันหมายถึงการสร้างเงินเม็ดเงินให้คุณแบบเยอะมากเลยในสองสัปดาห์นี้คุณจะได้เห็นความสำเร็จในก้าวแรกของคุณนะคะชาวเมษ อ่าแม่หมอขอเพิ่มเติมอีกสักสามใบนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีก สามถ้วยความสำเร็จไงคะคุณจะได้เฉลิมฉลองอ่าผลงานแรกของคุณไอเดียแรกของคุณจะต้องมีเพื่อนหรืออ่านะคะคนที่ในครอบครัวก็แล้วแต่นะคะฉลองกันหน่อยเงินก้อนแรกนะคะความสำเร็จมาก็ต้องมีอ่าการร่วมแสดงความยินดีแหละอืม ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลย มีเพียงแค่การเริ่มต้นใหม่เออ ใช้ไอเดียความคิดที่คิดมานานวางแผนมานานแค่นั้นเองนะคะโอ้ ไพ่จักรพรรดิเอาเป็นว่าการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในสองสัปดาห์นี้จะส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในแบบที่คาดไม่ถึงนะ ใครที่รับราชการนะอะอย่างไพ่พระฤาษีอย่างเงี้ยคุณอาจจะ เรียนมาทางด้าน เป็นคุณครู เป็นคุณหมอ เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ หรือเป็นนักวิจัยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียนมาเนี่ย เอาเป็นว่าเมื่อคุณได้เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานที่ใดก็แล้วแต่ แต่อาชีพตรงเนี้ย ขอให้คุณได้รู้เลยนะ ชาวเมษนี่คือไพ่ ไพ่ราศีคุณด้วยนะ ประจำราศีคุณด้วยนะ คุณจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตของคุณ คุณจะได้เป็น ในระดับที่ ผู้อำนวยการผู้บริหาร ซี อี โอ ที่สูงสุดเลย เพราะฉะนั้นคุณมาถูกทางแล้ว ใครทำอะไรก็แล้วแต่ตรงเนี้ย คุณจะได้แบบไปอยู่ในจุดที่แบบสำเร็จที่สุดสูงสุดที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะมีบุญบารมีนะคะ อำนาจวาสนาที่สูงส่งเลยอ่ะจริงๆ อ่ะ อีกหนึ่งใบค่ะ รวยค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงคะ ราชาถือเหรียญ ใครที่คาดหวังว่าเออในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ คุณจะต้องก้าวไปสู่ความมั่งคั่งแล้วก็ความร่ำรวย เพราะฉะนั้นคุณคิดไม่ผิดหรอก เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะ เงินทองมาเนี่ยสิบเหรียญ เพราะฉะนั้น เยอะแยะมากมายนะ ที่คุณจะ ก้าวไปสู่คำว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีได้อย่างแน่นอนค่ะชาวเมษ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพ อุบัติเหตุอะไรเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ ก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นมา นั่นก็แปลว่าในสองสัปดาห์นี้ก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องราวของสุขภาพหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะคะ เพราะมันเป็นสองสัปดาห์สั้นๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเด่นๆที่คุณจะต้องรู้เท่านั้นเองนะคะะเดี๋ยวเรามาดูใต้สำรับกันนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ก็อาจจะสรุปว่า เอ้ย คุณรู้ไหมชาวเมษ หลังจากนี้ คุณจะมีเงินเหลือเก็บนะ เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเพียงพอให้กับชีวิตของคุณเนี่ย ไม่แบบ ก้าวไปสู่ความ ติดขัดในเรื่องของการเงิน เพราะคุณจะได้เงินมาเยอะมาก คุณจะมีเงินเหลือเก็บเยอะมาก ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ บอกได้เลยว่าอาชีพการงานของคุณที่คุณที่คุณทุ่มเทให้นะคะ เมื่อที่ผ่านมาเนี่ย ที่คุณทุ่มเทไปไม่รู้ว่ากี่ปี กี่เดือนอะไรที่ผ่านมาเนี่ย จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้กลายเป็นเศรษฐีเงินทองเข้ามาทุกทิศทุกทาง คุณจะต้องเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของคุณ อย่าลืมนะคะ คนโสด คุณจะมีแรงบันดาลใจ เพราะคุณจะมีคนที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วชอบในสิ่งเดียวกันด้วยนะคะ เรียกว่าใช้หัวใจเดียวกันนั่นเองค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวเมษด้วยนะในสองสัปดาห์นี้ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย ไม่มีไพ่ปัญหาอุปสรรคใดๆเลยค่ะนะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง ใครที่จะคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะคะ แม่หมอก็ยินดี แล้วก็ใครที่จะกด Super Thanks ให้แม่หมอ แม่หมอก็ยินดีเช่นกันค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความหอม เดี๋ยวเรามาคุย กันนะคะ เรื่องความหอมค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่วงเวลาแห่งความหอมค่ะ ใครที่ชอบในเรื่องของความหอมนะคะ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมมหาเสน่ห์นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบสามกลิ่น กุหลาบขาวแล้วก็แดงชมพูนะคะ ในขวดมนตราในดวงใจ ในปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ความหอมนะคะ เสมือนคุณยืนอยู่ในดงกุหลาบเลย หอมสดชื่นนะคะ เป็นกุหลาบสดไม่ใช่กุหลาบเหี่ยวกุหลาบแห้งแน่นอนนะคะ กลิ่นสีแดงเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแบบ หวานแล้วก็มีเสน่ห์น่าหลงไหล สีขาวก็จะให้ความรู้สึกแบบ กลิ่นกายสะอาดแล้วก็หอมกลุ่นไปด้วยกลิ่นกุหลาบนั่นเองค่ะ ส่วนสีชมพูเนี่ยก็ให้ความรู้สึกสดใสน่ารักน่ากอด แต่ก็ยังคงความเป็นกุหลาบไว้ซึ่งจะมีกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างชัดเจนค่ะ มีขนาด สามสิบมิลลิลิตร ด้วยนะคะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ นอกจากนี้ใครที่ชื่นชอบกลิ่นแบบไทยๆนะคะ กลิ่นมะลิที่หอมสดชื่นมากๆ คุณเองก็ยังใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้ ฉีดปลอกหมอนที่นอน ผ่อนคลาย หลับสบาย หรือจะฉีดในรถก็ได้ ฉีดห้องพระหิ้งพระนะคะ ใช้บูชาพระแทนมะลิสดได้เลยนะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ขวดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังมีกลิ่นไม้กฤษณา ซึ่งกลิ่นนี้จะให้ความชัดเจนในกลิ่นมากๆ หอมละมุนมากๆนะคะ ผ่อนคลายคลายเครียดได้ ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวบอกได้เลยว่าใครเดินผ่านคุณเนี่ยจะต้องรู้สึก ถึงความหอมแล้วก็ต้องหันกลับมานะคะ ทักว่าหอมอะไรเนาะ ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หอมติดทนนานมากๆนะคะ จริงๆแม่หมออยากจะฉีด ให้คุณดู คือจริงๆทุกทุกอย่างเลยนะ ทุกกลิ่นเลยนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ คือ อ่า มัน เขาเรียกว่าเป็นน้ำมันนะคะ คล้ายๆออยล์ คือมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้อยมากๆนะ น้อยจริงๆค่ะ คือจะให้ความเงา เนี่ยเหมือนน้ำมันเคลือบผิว คุณจะกลิ่นเนี่ยจะหอมติดทนนานสดชื่นมากๆเลยนะคะ คุณจะติดใจในไม้กฤษณาของแม่หมอ อ่ะ แล้วพิเศษเลยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบความหอมแบบละมุน กลิ่นกายสะอาด หอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่น่าค้นหา เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่โชยไปแตะจมูกเนี่ย มันจะรู้สึกสัมผัสได้เลยว่า เฮ้ย กลิ่นอะไรนะ ทำไมมันรู้สึกหอมสะอาดแบบนี้ ทุกคนจะต้องถามหากลิ่น จริงๆกลิ่นนะการใช้ไปสมมติว่าคุณไปสมัครงานหรือไปคุยงานหรือไปออกเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีธุระที่ต้องออกไปข้างนอกอสำคัญสำคัญนะคุณใช้กลิ่นนี้นะ บอกได้เลยว่าเสริมสร้างเสน่ห์น่าค้นหาแล้วก็น่าหลงไหลมากๆ จริงๆ ชาขาวแบบหอมละมุนมากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะสำหรับคุณผู้ชายจริงๆใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะ เป็นน้ำหอมกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์ ให้ความรู้สึกแบบสะอาด สดชื่น เหมือนคนกลิ่นกายสะอาดตัวหอมมีเสน่ห์นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ตัวหอมเลย ลองพิสูจน์ดูได้นะในกลิ่นที่คุณผู้ชายสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็จริงๆ for men นะสำหรับผู้ชายแต่ผู้หญิงใช้ได้ คือแม่หมอก็ก็ชอบนะ ก็ยังใช้เหมือนกันนะคะ คือแบบเป็นกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์ที่คุณแบบต้องบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่คุณตามหา คุณจะรู้สึกได้เลยว่านี่แหละเป็นกลิ่นที่คุณตามหาเลยประมาณนี้ติดทนนานค่ะนะคะ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่คุณจับต้องได้ในราคาที่แบบ จากราคาที่คุณเคยดูในเคาน์เตอร์หลายๆพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกลิ่นใดก็แล้วแต่นะของผู้ชายนะคะสำหรับทุกๆกลิ่นเลยเนี่ยแอดมินเขาก็จะมีตัว test ให้สมมติว่าคุณสั่งมาอ่าแบบ for men หนึ่งใช่ไหมคะ คุณก็จะได้ for men สอง for men สามไปด้วยก็คือเป็นกลิ่น test ให้คุณได้ไปทดลองอย่างจุใจเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ มั่นใจในในน้ำหอมของแม่หมอมีคุณภาพอยู่แล้ว ใครจะรวมยอด สาม กลิ่นไปเลยแบบนี้เลย สาม ขวดเลยเนี่ย แม่หมอก็คิดให้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทถ้วนๆนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วในเรื่องของน้ำหอม แม่หมอก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ สวัสดีค่ะ